อ๋อเขาให้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย
อีซ่าตรงที่ชุบมันจะคามตรงที่ชุบแหละ หลังรถ ข้างหลังนะมีคน support อยู่
หมอ76
หมอก็แตก
เห็นตัวท้าย
นัดสุดท้ายแล้วมั้ง มรสุมลงตรงอกกลางใจของฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์
โหยิงไม่โดน
เอาเมื่อสายไป
หลัง นัดหนึ่ง
ก็แตกสวย ขยับมาหน่อยได้ไหมให้ใจตรงกัน
มันมีอีกเลย
ขยับมาหน่อยได้ไหมมันอยู่ข้างข้างเธอรู้ดีว่าไม่มีเธอเขาร้องเก่งปะ โหยทำไมกูโง่ขนาดนี้วะ โอ้โอเค เอ้า ผมยิงพิษ แตกใส่มือไม่เข้าใจ
ที่แม่งยืนอยู่หลังกันแม่งไม่ยอม ทำไม
เอ้า
อ้อมมาทำไม
อะไรเนี่ย
กอทองเอ้ยทองทอง
finish เลย finish เลยเดี๋ยวดูให้
กอม่วงเปลี่ยนได้นะ
มันชุบนะ
อยากได้อาสา
ตีใหม่อีกตีหนึ่ง อีกตีหนึ่งนะมั่นใจเลยว่าตีใหม่แน่นอน
ล้มหนึ่ง
ใช่
มันโดนชาร์จจากข้างหลัง
เขาตีกรอบม่วง
เฟดฟ้าร่างซูเปอร์แมน ก็แตกออกเทน ออกเทน เนื้อนะ Yes ขยับมาหน่อยได้ไหมให้ใจไอซีใช่ไหมวะเสียดายรู้สึกเสียดายเหมือนกันเลย
อ้าวอ้าวอ้าวเลย
หลังเข้า
เพิ่งเปิดอติมาอย่างเงี้ย
ก่อฟ้า ก่อฟ้าแตก เนื้อนัดสุดท้ายพอ ไปอ้วนกอดทองแตกไอซีข้างในมีตัวหนึ่ง ข้างในมีสองตัวนี่หว่ามีบัตรเท้าด้วย
ใช่ใช่ หลังมานะ
ให้หมด
เอ้ข้างบนบ้านอ่ะ
ประตูเปิดอยู่แล้วอะ
อ๋องั้นเธอเข้าไปอาจจะเจอได้แล้วมั้ง
ไม่เจอใครเลย
มันหนีไปนู่นละภูเขา
ไอซีชัดเอ้ยมันกดยาอยู่จริงๆ
โอ้โหตัวหลอกไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย
อยู่ข้างใต้อีกตัวนึง
เรียบร้อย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 
อีกตัวมันวิ่งหนีออกไปใช่ไหมที่นู่นอีกตัวอยู่นู่น ตรงเนี้ย
เฮ้ยอีกที่หนึ่งมาดันมันดันมาแล้วมันดันมาแล้วนะใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
นะเว้ยวงนะเว้ย
เข้าวงกัน
ที่ขอกดยาหนึ่งดิ เอาไว้ เข้าเราเข้าวงทางไหนเนี่ย ไอ้ดอป
ดักวง
ก่อนแตกทั้งคู่แล้ว
ตายตายเจนตาย
ตัวท้ายแล้ว โอ๊ย
ตัวเจนมีโมบาย
อะไรนะ ไม่อะไรอะไรมันไม่ดันมาไม่ซีพอแล้วพอแล้วกดยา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 
ซีกดยาไป
เธอเขาจะเก็บเอาโมบายได้ปะ
ไม่ต้องเก็บแล้วเล่นเลย
โอเคโอเคโอเค
ทำได้อยู่แล้วแหละสองคนอะ
ไอเชี่ยมันวินวอล์กหนีนี่หว่า
ตัวเดียวปะ
หัวขาวเอง
ตัว
สอง
ใช่
เดียววะน่ะ
สอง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 
เอ้า
เหรอ
พี่หลานตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ผมยิงตายไปสองแล้วนะ
อ๋อเหรองั้นก็ ยะสุดยอดเอ้ายังไม่ถึงสุดยอดไม่ เขาจะอยู่ที่ยอดสุดแต่ไม่สุดยอดอ่ะโอ้โหได้เท่าไอซีเลยจบละ เหนียวไว้ EP 3คือเขาอ่ะชกเธอเข้าไปแล้วเว้ยแต่แม่งแบบ
ไอ้
ไม่ทันจริงๆไอเชี่ย
3,000 คิวเอ้ย 3,000
จริง กดวอยออกมา กำลังไปเด้อ
ไอ้เชี่ย อะไรมึง ไอ้เชี่ยผมรอดมาได้ไงวะทุกคน ไอ้เชี่ย1-3อ่ะตะเกีย1-3อ่ะ
เธออย่าไอ้ที่กูตกใจไอ้สัส อยู่ชั้นที่เธอยิงมันล้มอะ
ตอนนี้หุ่นด้วยเธอลองด้วย
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย
ปีใหม่
บัตรฮาวตัวหนึ่งออกเทนตัวหนึ่ง เสียแก เพื่อนเพื่อนไอ้เหี้ย เพื่อนมึง Thank you bro Pick up my โอเคเพื่อนมึงวอยทำไมนี่ เธอเก็บ
เฮ้ยเชี่ยนี่ไม่โดนได้ไงวะ
คิดเป็นเหมือนกูเลย เพื่อนทำได้เพื่อนทำได้เออ กดลงไปเลยกระโดดลงไปเลย ปล่อยเพื่อนไปเลย
ไอ้เชี่ยสุดท้ายรอดคนเดียวมันก็
My friend go out go out please.
Broken.
เพื่อนยิงไม่โดนเลย ไฟไลน์ยังอยู่ที่เดิม สวย ของพวก
แป๊บนึงนะ โทษที
Nice
เอาเอง
มันก็รออยู่ไกลเธอ
S W S E ตัวหนึ่งใครลบอ่ะไอเชี่ยเสียงไปเสียงไปเธอ
ได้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 
ระเบิดโดนนะ
เลิกพิมพ์ได้แล้วคนอื่นเขารำคาญ
แคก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 
ไม่เจนโดนล็อกเธอโดนล็อกโดนล็อก
ไอเชี่ยมันแคก ตรงไหนไม่รู้อ่ะ แต่แบบแน่นอนอ่ะแม่งปิวแน่นอน
เธอโอ้ยเฮียต้องวิ่งแล้ววะ ต้องวิ่งทางเดียวกัน
ไม่เลี้ยวเข้านี่ ง่ายกว่าง่ายกว่าจริงๆ เฮ้ยเธอเพื่อนไม่พร้อม
เป็ดล้มเป็ดล้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดโล่ไว้เท่านั้นกดโล่ไว้เท่านั้น คุณตี้นี่หว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ใช่มาคนละตี้มาหล่อยิงเรา
ไอ้เชี่ยสุดหมดเอา my god
จุดอะไร
heavy กอดแตก
ลงมาหาลงมาหาเดี๋ยวล็อกให้ ลงมาหาเจมปักไว้ Teleport please teleport please
ได้ปุ๊บเราดันเลย ดันเลยดันเลย ดาวตัว
สวยเด้อ
มิลาด มิลาดต้องตาย
คอแตกคู่ สวย
ดาวดาวมิลาดดาว ที่หายที่หายที่หาย finish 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 finish
ดาวน้องดาวทองน้องดาวทอง
เฮ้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  เกิดอะไรขึ้นวะดีดีไปแล้วบายเจอกันครับไปแล้วบายเจอกันครับอย่าทำให้คนอื่นรำคาญเลยครับโตๆกันแล้ว <laughs> จริงครับจริงจริงคือตอนแรกผมคิดว่าคือผมไม่ได้อ่าน message เลยเว้ยคือผมก็คิดว่าเฮ้ย เราทุกคนแม่งนั่งคุยกันแลกเปลี่ยนนะให้ความรู้กันแต่สักพักแฟนผมก็พูดขึ้นมาว่าไอ้เชี่ยแบบคำคมเชี่ยนั่นน่ะ เฮ้ยคือจริงๆมัน